สวัสดีครับ กราบเรียนผอ.สำนักพระราชวังนะครับ ช่วยกราบทูลนะครับ ขออนุญาตนะครับ ออกหนังสือพักงานนะครับ บุคคลที่มีความผิดเนี่ยเกี่ยวกับ เรื่องบางเรื่องเนี่ยใน ราชสำนักนะครับ ว่าขออนุญาตพักงานสอบสวนนะครับเพราะมีเหตุ ต้องสงสัยนะครับ กักบริเวณนะครับให้อยู่ในบ้านพักในค่าย ห้ามออกไปไหนนะครับไม่งั้นจะไปข่มขู่พยานหลักฐาน นะครับหลักฐานเนี่ยที่ส่งไปเนี่ยจากสำนักพระราชวังเนี่ย พักงานเนี่ยแต่ยังมีเงินเดือนให้กินเนี่ยมันไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งนะครับ นะครับ สามารถทำได้ครับ รอกราบทูลกับ พระองค์โดยตรงเลยครับไม่ต้องผ่านใครนะครับครับเพราะมันเป็นเรื่องของพระองค์นะครับจะไม่ต้องผ่านองคมนตรีใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะองค์พระมหากษัตริย์ตรัสคำเดียวว่าโอเคจบ อนุมัติเราก็ทำเรื่องลงไปเลยทำส่งหนังสือเตือนไปเลยว่า ส่งหนังสือบังคับพักงานไปเลยว่าจากสำนักพระราชวังครับ พักงานข้าราชการคนนี้พักงานทหารคนนี้ยศนี้ นายพลท่านนี้นะครับไม่ต้องผ่านใครแล้วครับ ครับส่งไปที่ผู้ บัญชาการทหารสูงสุดว่ามันเป็นหนังสือมาจากสำนักพระราชวังเนี่ยไม่ต้องผ่านใครแล้วครับ นะครับทำแบบนั้นไปเลยครับมันเป็นกฎระเบียบแบบนั้นอยู่แล้วครับ กราบทูลพระองค์เดียวเนี่ยไม่ต้อง ไปต้องลงมติองคมนตรีอะไรทั้งสิ้น นะครับเราพักงานเพื่อสอบสวนนะครับ ครับ นี่คือหลักฐานนะครับ และคุณก็ต้องอยู่ใน ค่ายอยู่ในบ้านพักนะครับคุณจะอยู่กับภรรยาคุณก็อยู่นะครับ แต่คุณห้ามจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ หรือออกไปไหนนะครับถ้าเกิดว่าจะออกไปไหนก็ให้รายงานนะครับ กับ สำนักพระราชวังโดยตรงนะครับเพราะมันมีเหตุบางอย่างเนี่ยมันมาเกี่ยวข้องกับคนในราชวงศ์ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นต้องหยุดนะครับยิ่งถ้าเป็นเหตุเกี่ยวข้องกับผมเนี่ยก็บอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นใครนะครับสมมติว่าเป็น เจ้าของบริษัทอะไรก็ว่ากันไป นะครับเจ้าชายกำมะลงกำมะลอก็ ครับ ถ้าเป็นพี่ชายของที่สเปนก็ไม่เป็นไรแล้วครับบอกไปเลย ผมหยุดทันทีไม่หยุดก็ตัดคอผมทิ้งไม่ทำให้อับอายจำเสียครับ ครับ ส่งหนังสือไปแบบนี้ครับเราไม่ได้ประกาศโจ่งแจ้งครับแค่เตือน แค่บังคับให้หยุดพักงานนะครับ ถ้าไม่งั้นวุ่นวายครับครับแล้วบุคคลที่ว่าถูกพักงานเนี่ยให้กลับมาอยู่ในพื้นที่ ในบ้านพักนะครับไม่ใช่ไปอยู่ตามชุมชนครับ มันใช้ไปใช้อำนาจตามชุมชนอีกนะครับมันผิดนะครับ กฎระเบียบของการ พักงานนะครับ จริงเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องให้อยู่กับที่ครับ ข้าราชการเนี่ยต้องให้อยู่กับที่ครับ คุณจะอยู่กับครอบครัวก็อยู่ครับ เขาเรียก แต่ต้องอยู่กับที่ครับคุณ ไม่ใช่ไปอยู่ตามชุมชนนะไม่ใช่กลับบ้านนอก ต้องอยู่บ้านพักก่อนนะครับไม่กี่วันครับสอบสวนแป๊บเดียวเองนะครับ เราเนี่ยถ้าบริสุทธิ์ใจเนี่ยก็ต้องอยู่กับที่ประชาชน พ่อแม่พี่น้องพื้นที่เนี่ย ไม่รู้ทำอะไรไม่ถูกครับมาแอบอ้างมั่วหมดดูอย่างเช่นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ดูแล้วมาสร้างเรื่องราว ถูกคนนั้นจับไปคนนี้จับไปคนนู้นจับไปเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนในชุมชนนะครับโดนข้อหากราบทูลความเท็จหมดนะครับ เพราะเท็จไปตั้งแต่ข้างล่างนี่นะครับเท็จไปตั้งแต่พ่อแม่พี่น้องที่เป็น ชาวสวนชาวเกษตรกรนี่ครับแล้วส่งไปให้ บุคคลที่เป็นข้าราชการเนี่ยกราบทูลโดยตรงเนี่ยเพราะฉะนั้นโดนข้อหานี้แน่นอนไม่มีอภัยโทษใดทั้งสิ้นครับ เพราะเล่นไม่รู้เรื่องนะครับขัดขวางอะไรที่มันไม่สมควรที่จะขัดขวางนะครับ นะครับ ขัดขวางไม่ว่าแล้วไปกราบทูลเท็จด้วยเนี่ย ทำให้ปั่นป่วนหมดสำนักพระราชวังนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้อภัยโทษใดทั้งสิ้นพระองค์ก็ไม่ให้อภัยโทษครับเพื่อจะได้เป็นเยี่ยงอย่างให้กับ ประชาชนของพระองค์นะครับทั่วประเทศได้เห็นว่า ไม่สมควรที่จะทำแบบนี้นะครับ ก็ ขอ ให้ผอ.สำนักพระราชวังเนี่ย จัดการเรื่องนี้โดยด่วนครับ ก็กราบขอโทษสามีของ สามีหรือภรรยาก็ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นผอ.ครับ ว่า ต้องชัดเจนเรื่องนี้นะครับ ไม่งั้นผมจะตรวจสอบผอ.สำนักพระราชวังนะครับว่า เราเว้นการปฏิบัติหน้าที่และ ไม่กราบทูล และไม่บังคับให้มันเด็ดขาดครับ สามารถเอาออกจากตำแหน่งได้นะครับ สวัสดีครับ